สวัสดีครับทุกๆคนครับพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก วันนี้ผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับจะพาทุกๆท่านนะครับ มาย่านของอร่อยนะครับแถว ท่าพระนะครับ มากันที่สี่แยกท่าพระนะครับเดี๋ยวนี้เจริญมากๆเลยนะครับเพื่อนๆมีทั้งสะพานลอยฟ้าทั้งรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดิน แถมอุโมงค์มีครบจบในแยกเดียวเลยนะครับ
ซอยค่อนข้างจะแคบนะครับทุกๆคน
ก็เป็นแยกเก่าแก่ที่สร้างกันมานานนะครับวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนิดนึงเลยสี่แยกมานิดนึงนะครับเส้นเพชรเกษมนะครับมุ่งหน้าบางแคซ้ายมือจะมีวัด
ต้องหลบซ้ายหลบขวากันนะครับ
ประดู่ฉิมพีนะครับซอยวัดประดู่จะเป็นซอยเล็กๆเข้ามาในซอยก็จะลำบากหน่อยนะครับเพื่อนๆถ้ามีรถใหญ่เข้ามาคันหนึ่งก็ติดกันยาวเลย ก็ซอยนี้เข้ามาก็ต้องมีน้ำใจให้กันหน่อยนะครับเพื่อนๆค่อยๆเดินทางกันเข้ามานะครับเจอรถก็ค่อยหลบซ้าย หลบขวากันไปนะครับเพื่อนๆ เข้ามาได้สักพักหนึ่งนะครับก็จะเจอกับวัดประดู่ฉิมพีนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับก็เจริญและเติบโตรวดเร็วนะครับในยุคขององค์หลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะท่านจะอยู่ในช่วงยุคของสมเด็จ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งทางวัด ประดู่ฉิมพีนะครับ เคยได้รับการต้อนรับ เสด็จขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรนาราธิบดินทร์จักรีนฤบดินทร์สยามินราธิราชบรมราชบพิตร เป็นพระพ่ออยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นยุคที่สร้างความเจริญเติบโตนะครับไปในทุกๆด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางในด้านสถาปัตยกรรมนะครับทางธุรกิจทางเศรษฐกิจ เส้นทางคมนาคมต่างๆนะครับก็เติบโตไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับในยุคนี้นะครับเส้นทางคมนาคมต่างๆเนี่ยที่เดินทางสัญจรกันสะดวกสบาย ก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับเป็นผู้ออกแบบนะครับแล้วก็ พัฒนาผังเมืองเพื่อให้การเดินทางนะครับได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเดินขึ้นมาวิหารขององค์หลวงปู่โต๊ะนะครับหรือพระราช สังวราภิมลนะครับ ซึ่งเป็นพระผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสนะครับในยุคนั้นคือประมาณพ.ศ. 2430 นะครับถึงยุค 2524 นะครับ ก็ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสในยุคนั้นนะครับและสร้างความเจริญ ให้กับวัดในยุคนั้นนะครับและเป็นที่เคารพสักการะบูชาด้วยจริยวัตรอันงดงามของพระองค์นะครับทำให้ชาวบ้านแถวนั้นนะครับสักการะบูชาเป็นที่เคารพนับถือ ลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ จะมีรูปหล่อขององค์หลวงปู่โต๊ะนะครับ ซึ่งปั้นไว้ได้เหมือนมากเลยนะครับเพื่อนๆ ทั้งรูปร่างหน้าตานะครับขนาดก็เท่ากับองค์จริงเลยนะครับ ด้านบนจะมีพระประธานเป็นพระพุทธชินราชนะครับ และเก็บของเก่า เครื่องใช้เครื่องอัฐบริขาร ที่ องค์หลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่เคยได้ใช้นะครับ ด้านบนเป็นแบบหน้าต่าง ล้อมรอบเลยนะครับเพื่อนๆ สูงโล่งโปร่งสบายนะครับ อากาศเย็นสบายเลยนะครับ ด้านบน พื้นที่มีความสะอาดสะอ้านกว้างขวางมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็มาดู เครื่องรางของขลังที่องค์หลวงปู่โต๊ะนะครับ ได้สร้างไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหามากมายได้ใช้ เพื่อสักการะบูชาและคิดถึง องค์หลวงปู่โต๊ะนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นศาลารับเสด็จนะครับ ที่เคยรับเสด็จองค์พระมหากษัตริย์ ของเรานี่เองนะครับเพื่อนๆ ด้านในก็จะเป็นสถูปพระเจดีย์นะครับ และมีโบสถ์องค์เก่านะครับ อยู่ขวามือนะครับเพื่อนๆ ศาลารับเสด็จนะครับ ปัจจุบันก็ตั้ง ประดิษยฐานรูปเหมือนนะครับ ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นสถูปพระเจดีย์นะครับ ด้านในก็จะมีพระประธานนะครับ และก็บริวารนะครับเพื่อนๆครับ พื้นที่โดยรวมของวัดนะครับ โล่งสบายมากๆเลยนะครับ มองจากตรงนี้เราเห็นพระพุทธมหาธรรมนิกายนะด้วยนะครับเพื่อนๆ คือเป็นพระที่จัดสร้างฝั่งตรงข้ามวัดนี้นะครับ เป็นวัดปากน้ำ เดินมาอีกหน่อยนะครับ เพื่อนๆครับ เริ่มหิวแล้วนะครับ เพื่อนๆก็รองท้องกันก่อนด้วยนะครับ ด้วยบะหมี่เกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยวราคาเริ่มต้นอยู่แค่ 40 บาทแค่นั้นเองครับเพื่อน ถ้าใครเกิดทันยุคก่อนๆนะครับ เขาจะเรียกว่าบะหมี่ป๊อกๆนะครับ คือ จะปั่นจักรยานมานะครับ แล้วก็เคาะไม้ไผ่นะครับ ป๊อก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 นะครับเพื่อนๆ เราก็เตรียมชามเตรียมจานออกมารอกันเลยนะครับ เพื่อนๆครับ บะหมี่ป๊อกป๊อกพิเศษเลยนะครับ ก็ต้องมีเอกลักษณ์ที่กระเทียมเจียวนะครับ หอมๆ และก็น้ำหมูแดงแบบเข้มข้นสูตรใครสูตรมัน ทีเด็ดเลยต้องมีกากหมูนะครับ เพื่อนๆครับ ถั่วหอมๆ คั่วใหม่ๆนะครับ บดละเอียด แล้วก็ทีเด็ดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ตัวพริกป่นนะครับเพื่อนๆ ต้องหอมเผ็ดสะใจครับ ใส่ผง อร่อยไปฉ่ำๆกันถึง2ช้อนกันเลยนะครับเพื่อนๆ ขาดไม่ได้เลยครับ ต้องมีผงอร่อย โจ๊ะโจ๊ะ โอ้สะใจมากเลยนะครับเพื่อนๆมันได้ feel มากๆเลยนะครับ ทั้งเส้นเหนียวนุ่มหนึบนะครับแล้วก็ตัวเกี๊ยวเนี่ย ไส้อร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเป็นไส้หมูสับนะครับ หมักนุ่มหอมกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ เรามาเดินต่อกันอีกหน่อยนะครับโซนด้านนี้นะครับเป็นโซนข้างวัดนะครับแต่ก่อนน่าจะเป็นโซนหน้าวัดนะครับเพราะสมัยก่อนน่ะ ทางเราจะเดินทางกันด้วยน้ำนะครับ สัญจรกันทางน้ำนะครับ ก็จะมีท่าน้ำนะครับอยู่ด้านข้างของวัดนะครับเพื่อนๆครับสามารถเดินทางข้ามไปฝั่งวัดปากน้ำได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับก็จะมีบ้านเรือนชาวบ้านนะครับที่อาศัยกันอยู่ในละแวกนี้นะครับเพื่อนๆ มาให้อาหารปลากันต่อนะครับเพื่อนๆครับ ก็เริ่มต้นกันอยู่ที่10 บาทนะครับเป็นแบบหยอดเหรียญ10นะครับเพื่อนๆและก็20 บาทนะครับใส่แบงค์20ได้เลย จะมีขันรอไว้ให้นะครับเพื่อนๆเราก็หยิบขันมาเลย ปลาเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับอันนี้น่าจะชื่อคลองบางกอกใหญ่นะครับเพื่อนๆ
ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดปากน้ำนะครับเพื่อนๆ
จะมีทั้งชาว ต่างชาตินะครับทั้งชาวไทยนะครับที่เช่าเรือหางยาวเหมาลำนะครับมาร่องเรือเที่ยวรอบวัดกันแถวนี้นะครับ วัดแถวนี้ก็มีหลายวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดขุนจันทร์วัดปากน้ำวัดบัว วัดประดู่ฉิมพีนะครับที่อยู่ติดริมน้ำนี่เยอะมากล่องไปนิดนึงก็เจอล่องไปนิดนึงก็เจอนะครับก็จะพานักท่องเที่ยวนะครับทุกๆท่านนะครับมาชมมาเที่ยวมาดูความเจริญมาดูความยิ่งใหญ่อลังการนะครับทางพระพุทธศาสนานะครับที่คนไทยทุกคนนะครับช่วยกันสร้างช่วยกันทำให้มันมีความเจริญขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเติบโตอย่างต่อเนื่องขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับเพื่อนๆครับ วิหารหลวงปู่โต๊ะนะครับจะเปิดตั้งแต่8 โมงเช้านะครับเพื่อนๆปิดเวลา5 โมงเย็นนะครับหรือ 17 นาฬิกานะครับของทุกๆวันนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็พาทุกๆท่านนะครับเดินข้ามสะพานกันนะครับ เป็นสะพานที่เพิ่งจัดสร้างกันมานะครับ ได้ไม่นานนี้เองนะครับเพื่อเป็นการเชื่อมสองฝั่งคลองนะครับ ให้คนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกนี้นะครับเดินทางสัญจรกันไปมาได้สะดวกยิ่งยิ่ง ยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆและก็ สามารถเดินจากวัดปากน้ำมาวัดหลวงปู่โต๊ะเดินจากวัดประดู่ข้ามไปวัดปากน้ำสะดวกสบายเลยนะครับเพื่อนๆครับ แต่ก่อนเนี่ยต้องขับรถอ้อมนะครับก็ วัดปากน้ำเนี่ยก็ต้องเข้าทางตลาดภูหรือไม่งั้นก็ตรงไปอีกหน่อยเข้าทางเพชรเกษม ทำสะพานอย่างนี้สะดวกสบายเดินข้ามกันได้ง่ายขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆ บางทีมาไหว้วัดหนึ่งแล้วก็เดินขับรถไปอีกวัดหนึ่งไม่ทันรถติด ทำสะพานนี้สะดวกสบายเลยนะครับเพื่อนๆครับเดินกันสะดวกแป๊บเดียวถึง ไม่ต้องไปขับรถอ้อมกันนะครับเพื่อนๆครับ พื้นที่โดยรวมของวัดนะครับกว้างขวางนะครับทำได้สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามอลังการ แถมบรรยากาศสองฝั่งคลองนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้เป็นช่วงน้ำ ช่วงแล้งครับน้ำก็น้อยหน่อย เดี๋ยวเราไปทานของอร่อยกันต่อดีกว่าครับเพื่อนๆครับอิ่มบุญกันแล้วนะครับมาเติมความสุขให้ท้องของเรากันต่อดีกว่าครับเพื่อนๆครับ ก็อิ่มใจแล้วนะครับก็ต้องอิ่ม ท้องกันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกๆคน ผมพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับมาทานข้าวมันไก่ลิ้มซ้งท่าพระนะครับ ก็ถ้าวิ่งมาจากวัดหลวงปู่โต๊ะนะครับกลับรถหนึ่งทีนะครับตรงมาเรื่อยๆจนถึงสี่แยกท่าพระนะครับเพื่อนๆและเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าไปที่ถนนจรัญนะครับ ขับตรงมานิดนึงประมาณ500 เมตรนะครับจากสี่แยกนะครับก็จะเจอกับร้านข้าวมันไก่ลิ้มซ้งท่าพระ สุดยอดเลยนะครับร้านนี้กินตั้งแต่เล็กยันโตข้าวมันไก่เนียนเนียนเลยนะครับหอมหอมเม็ดสวยๆ น้ำซุปร้านนี้เด็ดมากๆเลยนะครับให้ไก่มาเน้นๆเลยถ้วยไม่ใช่ถ้วยเล็กๆนะครับถ้วยโตๆและน้ำซุปรสดีหอมอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เด็ด สุดจัดนะครับน้ำซุปร้อนๆสดโล่งคอกันไปก่อนเลยนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนไก่ร้านนี้เป็นไก่นุ่มหนังหนึบหนึบกรุบกรุบกรอบกรอบ จุยซี่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆส่วนตัวไก่ทอดนะครับ เป็นไก่ทอดแป้งกรอบนะครับไม่ผสมแป้งขนมปัง แป้งกรอบ เครื่องเทศเด็ดๆจัดๆทอดแบบสดๆใหม่ๆร้อนๆ แจ่ม แจ่มแจ่มแจ๋วจริงๆเลยครับเพื่อนๆ ข้าวมันไก่ลิ้มซ้งมีครบทุกส่วนเลยนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกึ๋นตับ น่องปีก คอ ข้อขาสามารถสั่งแยกมาเป็นจานๆได้เลยนะครับเพื่อนๆทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับมีไข่อ่อน ไข่อ่อนมันๆนุ่มๆหนึบๆกรุบกรุบกรอบกรอบ เด็ด อร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแถมน้ำจิ้มเนี่ย มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับร้านนี้คือมีความหอม เข้มข้น ตัวพริก ตัวกระชายตัวข่า ขิงขิงสิครับเพื่อนๆ ตัวพริกกับตัวขิงเนี่ยใส่ให้แบบเน้นๆ เต็มหม้อกันเลยนะครับตั้งให้ที่โต๊ะเลยนะครับเพื่อนๆครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าน้ำจิ้มจะไม่พอ อร่อยเด็ดเข้มข้นแบบประหยัดเลยนะครับเพื่อนๆครับร้านนี้ ราดน้ำจิ้มงาแบบเน้นๆเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆดูครับ ความจุยซี่ของเนื้อไก่ทอดนะครับ และความสวยงามนะครับของ แป้งที่ชุบไก่ทอดนะครับเพื่อนๆราดไปฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับทั้งพริก ทั้งกระเทียมทั้งขิง น้ำจิ้มเด็ด ราดอย่างนี้นะครับไม่มีความเค็มนะครับเพื่อนๆคือเขาเป็นซอส เข้มข้นที่มันกลมกล่อมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ ต้องลองมาทานกันดูนะครับเพื่อนๆครับอธิบายกันขนาดนี้แล้ว อร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ ราคาข้าวมันไก่ของทางร้านลิ้มซ้งท่าพระนะครับก็เริ่มต้นอยู่กันที่40 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมสั่งมาเป็นแบบผสมนะครับทั้งไก่ต้มไก่ทอด พิเศษนะครับราคา50 บาทจานเบ้อเลยนะครับทั้งไก่ทั้งข้าวให้มาแบบเน้นๆจุใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับทีเด็ดของทางร้านเลยนะครับน้ำแข็งกับน้ำชาแบบนี้เข้มๆหอมๆแบบนี้ฟรีครับเพื่อนๆตักน้ำแข็งนะครับแล้วก็น้ำชาตั้งอยู่ที่โต๊ะตามสะดวกเลยนะครับเพื่อนๆครับ ร้านก็มีหลายโต๊ะนะครับแต่จอดรถลำบากหน่อยนะครับเพื่อนๆเวลามาทานนะครับ ถ้าจะจอดรถง่ายอยากมาทานร้านนี้นะครับจะมีสาขาอยู่ตรงพรานกนะครับเลยตลาดพรานกนะครับไปทางรางรถไฟร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับสามารถจอดรถได้สะดวกสบายเลยนะครับอะไรชิ้นส่วนดูครับดูครับเต็มถาดเลยนะครับทั้งไข่อ่อนน้ำซุปก็หม้อใหญ่ขนาดนี้ไม่อร่อยได้ไงครับเพื่อนๆขายมายาวนานแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า30 ปีแน่นอน ร้านก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับข้างทาง สำหรับวันนี้นะครับเช่นเคยนะครับก็ทั้งอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจกันเลยนะครับเพื่อนๆครับและไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับจากใจเลยนะครับที่ชมช่องจริงจังกับเรื่องแดก ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือผมและเจ้านำโชคตัวนี้ด้วยนะครับ
อิ่มแล้วขอนอนผึ่งพุงก่อนครับ
สวัสดีครับทุกๆคนอิ่มแล้วครับขอไปนอนผึ่งพุงกันก่อนนะครับเพื่อนๆทุกๆคน
ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกมาถึงตรงนี้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีครับ